สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาว Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ พบกับโค้ชฟิล์มนะคะ กับมุมมองทองคำวันนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคารนะคะที่ 10 พฤษภาคมนะคะ ทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานมีใครได้เทรดไหมเอ่ยนะคะ หรือว่ามีใครได้กำไรกันสวยๆบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ ทีนี้เมื่อวานเนี่ยค่ะเราไม่ได้มีสัญญาณส่งให้นะคะในห้อง Bravo Trade ในห้อง Bravo Telegram นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาไม่ถึงจุดที่เรารอค่ะทุกคนนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันไหนเราไม่ได้เทรดก็ถือว่าเป็นวันพักผ่อน เฝ้าดูพฤติกรรมเรียนรู้พฤติกรรมกันไปนะคะ ทีนี้นะคะ วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ไปดูกราฟกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวฟิล์มจะพาดูกราฟของเมื่อวานกันก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่าราคาเนี่ยมันขึ้นมาไม่ถึง QM จุดที่เรารอใช่ไหมคะ แต่มันมาใช้อะไรนะคะ แล้วก็ปรับตัวลงต่อนะคะ มาดูกันอ่ะ อันนี้เป็นภาพใน time frame 1 ชั่วโมงก่อนนะคะ ทุกคน เราจะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยอ่ะแป๊บนึงนะคะ รู้สึกว่าจะมีการเปิดแม่เหล็กปึ๊บ อ่ะ เมื่อวานนะคะ ราคาเนี่ยอยู่แถวแถวเดี๋ยวตีอันนี้ให้ดูก่อน เราจะเห็นว่าใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยนะคะ เมื่อวานเนี่ยราคาเป็นไงคะ เป็นขาขึ้น 2 สวิงตีขึ้น แบบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1890 แนวต้านที่สำคัญได้นะคะ เขาก็เลยปรับตัวลงมานะคะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์จำไม่ผิดนะ เมื่อวานอะราคาอยู่แถวๆเนี้ยนะคะ ราคาอยู่แถวๆเนี้ยก็คือยังไม่ได้ชนะ swing low ก่อนหน้า เฮ้ย หรือว่าชนะลงมาแล้วนะคะ เออ ชนะลงมาแล้ว ชนะลงมาแล้ว แต่ทองคำเนี่ยยังไม่ม้วนตัวให้เราเทรด sell ถูกต้องไหม เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย เนี่ย เป็นไงคะ ราคาไหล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 ลงเรื่อยๆเลย คือไม่มีแรงซื้อเลยนะคะทุกคนลองสังเกตดูชุดนี้เห็นไหมคะ ไม่มีแรงซื้อเลย แทบจะไม่มีแท่งเขียวเลยนะคะ ก็คือไหลลงเรื่อยๆ ไม่เด้งนะคะ ไหลลงแบบสุดอะนะคะ สุดท้ายนะคะ ราคาเนี่ยมาหยุดอยู่ตรงนี้ 1857 นะคะ ซึ่งแน่นอน โอ้โหทำ low ต่ำกว่า low ก่อนหน้ามาหลาย low มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแผนของเราที่ฟิล์มบอกทุกคนก็คือเราจะรอให้ทองเนี่ยเขาม้วนตัวก่อนใช่ไหมคะ รอให้เขาม้วนตัวเราจะกาง Fibo หาจุดที่เราจะเข้าเทรดกัน อ่ะ ภาพมโนเมื่อวานเป็นแบบนี้ถูกต้องไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะก็คือ อ่ะ เดี๋ยวฟิล์มขอกาง Fibo ก่อน ชึบ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ ชึบ กางมานี่ถูกต้องไหมอ่ะ แล้วโซน QM ของเราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ซึ่งมันมีราคานัยยะอยู่ด้วยแถวแถว 1880 นั่นเองที่เป็นจุดที่เรารอ sell นะคะ แต่เมื่อวานอะราคาแรงซื้อน้อยมาก และราคาเนี่ยเด้งขึ้นมาทดสอบแค่ที่แนวต้านตรงนี้เองนะคะ แนวต้านตรงนี้เองอะขอวางเป็นราคานัยยะ 1870 เลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็น แนวต้านยังไง นี่ไง เมื่อก่อนเคยเป็นแนวรับใช่ป่ะคะ แล้วราคาเนี่ยกลับขึ้นมา test โอ้ไม่ไหวแล้ว แรงซื้อน้อยเหลือเกินนะคะ น้องอยากจะทิ้งตัวก็ทิ้งตัวตรงนี้เลย เห็นไหมคะว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1870 ได้ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เทลงมาทำ low ต่ำกว่า low นี้เรียบร้อย โอเคทำ low ต่ำกว่า low นี้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งอย่างที่ฟิล์มบอกทุกคนแหละค่ะว่าไอจุด buy เนี่ยนะ จุด buy เนี่ย ไอเมื่อไอตอนที่มันเป็น QM แถวๆเนี้ยไม่น่า buy แถวๆ1870น่ะจำได้ปะไม่น่า buy เพราะว่ามันถูกทดสอบไปแล้วนะคะ แล้วราคาเนี่ยคือดันตัวลงมาจากแนวต้าน 1890 ด้วยไงนะคะ 1870 เนี่ยเราก็เลยไม่พิจารณา buy นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยยืนไม่ได้แล้วก็กลับขึ้นมา test แล้วก็ลงต่อแบบนี้เลยนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครจำได้นะคะ แผน buy เมื่อวานที่ให้ทุกคนไว้นะคะ ก็คือให้ทุกคนไปรอที่ 1835 ถึง 1830 เลย เนื่องจากเป็นโซนที่ยังไม่เคยถูกใช้มาก่อน ยังไม่เคยถูกทดสอบมาก่อนนะคะ แล้วก็มองว่าเฮ้ยเป็นโซนที่มีความแข็งแรงนะคะ เราสามารถที่จะเทรด buy ได้ ซึ่งราคาเนี่ยก็ยังลงไม่ถึงนะคะ เมื่อวานเนี่ยราคานะคะเขามาติดอยู่ที่ demand นี้ค่ะ นี่นะคะ เอ๊ะ หลายๆคนอาจจะงง ตรงนี้มันเป็น demand ยังไง โค้ชมองไม่ออกนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะมองออกนะคะ ว่าตรงนี้มันเป็น demand เนาะ ต้องไปเรียนนะคะ สัมมนาเทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านนะคะ หรือว่าเรียน 7 วันปั้นเทรดเดอร์ก็ได้นะคะ ทั้ง 2 สัมมนานี้จะเป็นการพาดูพฤติกรรมนะคะ เป็นการพาดู demand supply โดยละเอียดเลยนะคะ demand supply ทั้ง 4 pattern ความแข็งแรงของโซนนะคะ นู่นนั่นนี่สอนละเอียดมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะรู้เรื่องของ demand supply มากกว่านี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนในสัมมนาได้นะคะ ทักแอดมินเพื่อทำคุณสมบัติเข้าไปเรียนได้เลยนะคะ เรียนฟรีนะคะทุกคน โอเคนะคะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยราคามันยังติดอยู่นะคะที่ demand นี้นะคะ แต่ตอนที่ราคาลงมารู้สึกว่ามันจะดึกแล้วนะคะ เราก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณ confirm ให้ทุกคนเทรด buy นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมานะคะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อราคาเนี่ยมันกำลังปรับตัวขยับตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ เราจะ buy ได้อยู่หรือเปล่า แล้วตอนนี้ราคามันติดอะไรอยู่ แผนถัดไปคืออะไร เดี๋ยวฟิล์มขอพาทุกคนนะคะ มาดูกราฟใน time frame day กันก่อน โอ้โห เป็นไงคะ สวย สวยยังไงก็ชุดเนี้ยที่เราบอกว่ามันเป็นลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวแบบครบสมบูรณ์นะคะ แท่งเมื่อวานเป็นไงคะ แท่งเมื่อวานก็เลยปิดแดงให้เต็มเต็มแท่งเลยนะคะ ปิดแดงให้เต็มเต็มแท่งเลย แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเนี่ย time frame day นะคะ ได้กลับเป็นขาลงโดยสมบูรณ์ เห็นไหมคะ ได้กลับเป็นขาลงโดยสมบูรณ์ แต่ว่ายังคงติด demand นี้อยู่แค่นั้นแหละนะคะ ยังคงติด demand นี้อยู่นะคะ ซึ่ง demand เนี้ยขอบโซนนะคะ ขอวางไว้ปุ๊บ ขอบโซนอยู่ที่ 1845 นะคะ ซึ่งถ้าราคาลงมานะ 1845 ถึง 1850 เนี่ย เราจะรอ confirm ก่อนว่าจุดเนี้ยยังสามารถที่จะ buy ได้อยู่หรือเปล่า เพราะ demand เนี้ยราคาเนี่ยมา test หลายรอบแล้ว โอเค รอ confirm นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าราคาหลุด demand นี้ลงมานะคะ นี่เราก็มารอกันตรงนี้ที่พิมพ์บอกทุกคนนะคะ 1835 ถึง 1830 เป็น demand ที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่าราคาเนี่ยยังไม่เคยถูกทดสอบมาก่อนเลย ฐานนะ อันนี้เราได้แผน buy แล้วนะ แนวรับแรก 1845 ถึง 1850 รอ confirm รวมถึง 1830 ถึง 1835 ก็ต้องรอ confirm เช่นเดียวกัน เพราะว่า time frame day เนี่ยได้กลับเป็นขาลงแล้วเรียบร้อย ทันนะคะ ได้และแผน buy ที่นี่แผน sell มีหรือเปล่า แผน sell มีหรือเปล่า อ่ะ ลองมาดูกันนะคะ ลองมาดูกัน ตอนนี้เราจะเห็นว่าหุยราคาใน time frame 4 ชั่วโมงเป็นไงคะ เป็นขาลงเช่นเดียวกันนะคะ ชัดเจนมาก 2 สวิงตีลงได้เรียบร้อยนะคะ เมื่อวานเนี่ยทำ low ชนะ low นี้ได้นะคะ แล้วยืน 1870 ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูใน time frame นี้นะคะ จุดไหนบ้างที่เราจะสามารถเทรด sell ได้บ้างนะคะ โอ้ เราก็จะเห็นว่าเฮ้ย อันนี้น่าสนใจไหมทุกคน ลองดูไปพร้อมๆกันนะคะ drop base drop อันเนี้ยทุกคนเห็นไหม เธอเห็นเหมือนฉันหรือเปล่า B1 นะคะ มี drop base drop รวมถึงมีแนวต้าน 1870 น่าสนใจมากๆ มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยค่ะ จะเป็นจุดที่เราจะพิจารณาเทรด sell กันนะคะ supply นี้จนถึงราคานัยยะ 1870 ถ้าเกิดว่าราคายังขึ้นไปยืนเหนือ 1870 ไม่ได้ ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อ อ่ะ ภาพมโนในวันนี้นะคะ ฟิล์มมองว่ามีโอกาสที่ราคาจะเป็นแบบนี้ คือเราเห็นมาตั้งแต่ time frame day แล้วว่า เฮ้ย แท่ง day เมื่อวานปิดแดงแข็งแรงมาก วันนี้มีโอกาสที่จะลงต่อนะคะ แค่นั้นเองเราก็เลยหาโอกาสในการเทรด buy เอ้ย เทรด sell <laughs> พูดผิดพูดถูกขออภัยนะคะ เราก็เลยหาจังหวะในการเทรด sell นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยเข้ามาถึง supply แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวต้องรอสัญญาณ confirm ก่อนนะคะ ว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะคะ เนี่ยโซนเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะ โซนตั้งแต่แถวๆ1864 1865 นะคะ ถึง 1870 นี่แหละนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามัน sell ได้เดี๋ยวจะมีสัญญาณส่งให้ใน Telegram แน่นอนนะคะ ภาพมโนในวันนี้เป็นแบบนี้ปึ๊บ ทันไหมเทรด sell นะคะ ด้วย checklist ตรงนี้นั่นเองนะคะ มีโซน มีราคานัยยะ 1870 ทันนะคะทุกคน แผน sell วันนี้มีแผนเดียวนะคะ วันนี้มีแผนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมันกลับขึ้นไปยืนเหนือ 1870 ได้เนี่ย ต้องระวังนะคะ หน้า sell ต้องระวังเหมือนกัน ไอ้ supply เนี่ย ต้องรอ confirm นะคะ ว่าเราจะยังสามารถเทรดได้อยู่ไหม ทันไหมคะ จะต้องรอ confirm ว่าจะยังคงสามารถเทรดได้อยู่ไหมอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้คือมันขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาทะลุ 1870 ทะลุ supply นี้ได้จริงๆนะคะทุกคน สิ่งที่ทุกคนจะต้องดูเลยว่า เฮ้ย มันขึ้นมาเนี่ย มันขึ้นมาด้วย pattern อะไรหรือเปล่า มันสร้าง demand มาด้วยหรือเปล่า หรือใน time frame เล็กอ่ะ มันยก high ยก low มาด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันสร้าง demand ขึ้นมา หรือมันยก high ยก low ขึ้นมาด้วยนะคะ supply เนี้ยแถวแถว1880 1885 เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง โอเค แต่ถ้าราคามันขึ้นมาเฉยๆ ไม่ได้สร้าง pattern demand อะไรขึ้นมา ไม่ได้ยก high ยก low ขึ้นมา โอเค supply เนี่ยเราอาจจะยังพอสามารถที่จะเทรด sell ได้ เพราะใน 4 ชั่วโมง ยังไม่ได้เป็นขาขึ้นโอเคต่อให้มันแบบเด้งขึ้นมาสูงขนาดนี้นะคะมันก็ยังไม่ได้สูงกว่า swing high ก่อนหน้าแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ว่าราคาเด้งขึ้นมาทำ high ชนะ high ก่อนหน้าแบบนี้ได้เมื่อไหร่ เราจะรอย่อ buy ต่อเลย ทุกคนทันไหมพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เรามองหน้าเทรด sell เป็นหลักซึ่งโซนที่1ก็คือตรงนี้แหละนะคะแต่ถ้าราคาชนะโซนนี้ขึ้นมาได้ เราก็จะมีโซนแถวๆนี้แถวๆ1880นะคะโหจนไปถึง1892ตรงนู้นนะคะแต่โซนนี้ต้องรอ confirm ก่อนต้องรอดูว่าราคาสร้าง pattern อะไรขึ้นมาหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีโอเคสามารถที่จะ sell ได้เพราะราคาเนี่ยยังไม่ได้ชนะ swing high ก่อนหน้าถูกต้องไหมคะแต่อีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าเฮ้ยอยู่ๆมีแรงซื้อขึ้นมาเยอะมากเลยชนะทะลุขึ้นไปแบบนี้เป็นไงคะ4ชั่วโมงจะเสียทรงทันทีนะคะ พอ4ชั่วโมงเสียทรงนะคะเราก็กางหา QM อาจจะได้ย่อมาแถวๆเนี้ย1870แล้ว buy ต่อ ทันปะแสดงว่า demand ใน time frame day เนี่ยแถวๆ1850เนี่ยเอาอยู่ get ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดวัดใจนะไม่รู้นะว่าราคาจะไปทางไหนแต่ยังไงมุมมองวันนี้ มองว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงได้ต่อก่อน โอเคนะคะแผนวันนี้ง่ายนะทุกคนพิมมองว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะเราแค่รอให้ราคามันสร้าง pattern ก่อนนะคะแล้วเราค่อยเข้าเทรดถ้าเกิดว่าราคามันยังดูงงงมึนๆก็รอก่อนโอเคไหมคะ นะคะง่ายง่ายนิดเดียวนะคะวันนี้แผนแบบจบเร็วมากเลยโอเคนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง Telegram แล้วนะคะรอสัญญาณ confirm จากพวกเราได้เลยนะคะส่วน น้ำมันก็เหมือนกันนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีแผนที่หน้าไลฟ์เหมือนกันนะคะแต่ว่าราคาเนี่ยไม่มีการ confirm สัญญาณกลับตัวนะคะก็เลยไม่ได้มีสัญญาณส่งให้นะคะถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวยังไงนะคะแน่นอนนะคะตอนนี้เรามี2ผลิตภัณฑ์นะคะที่จะส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนะคะส่วน DE นะคะหลายๆคนแบบเรียกร้องมาเยอะมากเลยว่าอยากเทรด DE 30นะคะพิมบอกงี้ว่า DE เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรารู้เทคนิคที่ดีนะคะเราจะสามารถทำเงินกับมันได้เยอะมากมายมหาศาลคือมันวิ่งเร็วและวิ่งแรงกว่าทองคำอ่ะทุกคนแต่ทุกคนลองมองมุมกลับนะถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้มีความรู้มากพอเรายังไม่ได้รู้พฤติกรรมของมันมากพอแล้วเราเข้าไปเทรดอ่ะโอเคมันมีโอกาสที่จะ ทำเงินได้มากมันก็มีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงมากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้ยังไม่ส่งสัญญาณเทรด DE30 นะคะให้กับทุกคนเรารอไปเรียนนะคะพฤติกรรม DE นะคะในแคมป์นะคะ Bravo Camp ครั้งที่4นะคะอาจารย์เต้ยนะคะจะสอนพฤติกรรมของ DE30 หลายๆคนยังไม่รู้จักเลยว่า DE30 คืออะไรแล้วจะไปเข้าเทรดเนี่ยพิมพ์บอกเลยว่ามีความเสี่ยงมากๆนะคะทุกคนเอาให้ทุกคนพร้อมก่อนเอาให้ทุกคนเข้าใจอย่างถ่องแท้ก่อนว่าเฮ้ย DE30 มันคืออะไรมันมีพฤติกรรมยังไงเราควรที่จะใช้เทคนิคอะไรในการเทรดเขา นะคะ รอถึงวันนั้นนะคะที่ทุกคนพร้อมเราส่งสัญญาณ DE แน่นอน โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะใน YouTube กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปดีๆนะคะ สุดท้ายค่ะ วันที่ 11 พฤษภาคมนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้แล้วนะคะทุกคนเราไปเจอกันนะคะที่งานเทรดสดนะคะ BUBI to Change Your Life นะคะ ตอนนี้เนี่ยปิดรับแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแน่นมากนะคะ 500 คนเต็มๆนะคะ ตอนนี้ที่รอไปเทรดสดกับพวกเราอยู่นะคะ ถึงคนที่จะไปนะคะ สามารถที่จะนำรถส่วนตัวไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวก หรือถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกนำรถส่วนตัวไปนะคะ สามารถที่จะใช้รถไฟฟ้าได้นะคะ แล้วอาจจะต่อแท็กซี่หรืออาจจะต่อวินมอเตอร์ไซค์ได้นะคะ ไม่ไกล โอเค ทีนี้อุปกรณ์ที่เราจะเอาไปนะคะ ทุกคนไม่ต้องเอาโน้ตบุ๊กไปก็ได้ โอเค เพราะว่าที่โรงแรมเนี่ยเขาไม่ได้มี support ในเรื่องของสายชาร์จให้เรา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจจะเอาเป็นแท็บเล็ต เป็น iPad อย่างเงี้ย หรือเป็นโทรศัพท์มือถือ แค่นั้นก็ได้ เอาอะไรก็ได้ที่ทุกคนสามารถที่จะกดเทรดได้อะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าทางโรงแรมเขาไม่ได้มี support พวกสายชาร์จให้เรานะคะ เตรียมแบตเตอรี่ไปให้พร้อมนะคะ ทุกคนชาร์จแบตให้เต็มนะคะ ให้พร้อมที่จะไปเทรดสดกับพวกเรา โอเค แล้วก็สุดท้ายนะคะ อย่าลืมตรวจ ATK มาก่อนด้วยนะคะสำคัญมากๆนะคะ ตรวจ ATK เสร็จแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดของเราในลิงก์ที่แอดมินส่งให้ทุกคนนะคะ ใส่ภาพที่เราตรวจ ATK เนี่ยลงไปด้วยนะคะ เพื่อยืนยันว่าเรานั้นปลอดภัยนะคะ โอเค วันนี้ก็ฝากทุกคนประมาณนี้ค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บาย